ไปหักเจา้ตาตั้มเราไม่ได้คิดอะไรกับเธอนะเราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน มือแค่ไอ้หมาเห่าเครื่องบินเดี๋ยวมาเสนอแน่ไปเขาว่าหมาเหาเครื่องบินเครื่องบินยังมีหน้าบ้องจอดมึงนั่นเฮาอีเครื่องคุณเขาเอิ้นหมาเฮาอีเครื่องไปไปให้ไปงานเดี๋ยวนี้ห่างไกลมึงบอกทีลูกลูกลูกโอ้ย ให้ชีวิตและดวงวิญญาณกับคำสบานของอายมือนี้บอกว่าหักหักเจ้าอ,อิลี่จนเบิดใจแต่ว่าอ้เป็นแค่เศษดินมันอยู่ใต้สุนตีนเห็ดยังบอ่อใดเพลงนี้แห่งถึกคิ้งายมาเข่าเครื่องดิน